สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ผม Necross ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Necross Gaming นะครับผมตอนนี้คุณกำลังอยู่ในเกม One Piece Burning Will นั่นเองครับผมคลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับผมวิธีเล่นกิจกรรม 2 ปีนั่นเองครับผมคือว่าตอนนี้ One Piece Burning Will ใกล้จะครบรอบ 2 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ผมยังไม่มั่นใจว่ากิจกรรม 2 ปีนั้นมันจะอยู่ถึงตอนไหน เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมเวล 30 คุณผู้ชมก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับผมให้คุณผู้ชมนะครับผมมาที่หน้ากิจกรรมก็คือหน้าขวาบนนะครับผมก็คือตรงนี้เลย นี่ไอ้พวกนี้นะครับผมให้คุณผู้ชมนะเลื่อนไปที่อันเกือบสุดท้าย แต่บางคนก็อยู่อันสุดท้ายนะของผมอยู่อันสุดท้ายเลย คือมันจะมีรูปแบบนี้นะครับผมนี่ก็คือรูปนี้เลยนะครับ นี่รูปนี้เลย บางคนมันอาจจะยังไม่โหลดนะ มันอาจจะเป็นรูปขาวๆก็ได้แต่ว่าให้คุณผู้ชมเลื่อนไปเรื่อยๆ ลองกดสุ่มดูถ้ากดได้หรือว่ากดถูกมันจะเข้าแล้วจะเป็นแบบนี้ครับผม หลังจากที่คุณผู้ชมนะครับเข้ามาสู่หน้านี้แล้วให้คุณผู้ชมเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับผมก็คือเลื่อนแบบนี้เลย มันจะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะครับผมหน้านี้มันจะเป็นหน้าลุ้นรางวัลนั่นเองครับผม ซึ่งของรางวัลก็จะมีตามนี้เลยนะครับ มีใบ EXP ครับผมแล้วก็ทองแล้วก็ถุงสุ่มเพชรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็เรือแล้วก็มีชุดว่ายน้ำนะครับผมเป็นชุด costume นะชุด costume ในเกม แล้วก็จะมี figure หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอันเนี้ยแต่ว่าค่อนข้างที่จะออกยากนะครับผมสำหรับ 3 อันนี้ ส่วนใหญ่นะผมจะได้แค่พวกทอง พวกใบ EXP ประมาณนี้ อันนี้คือออกง่ายสุดนะครับผม ส่วนกล่องข้างบนคืออะไร กล่องข้างบนคือกล่องที่มีคนเล่นนะครับ มีคนเล่นตรงนี้จำนวนนี้ คนเล่นถ้าถึงจำนวนมันก็จะแจกของเข้าเซิร์ฟเราเลย เราไม่ต้องห่วงนะว่าเราจะไม่ได้ คือถ้ามีคนเล่นเยอะมันจะเข้าของเราเอง ซึ่งอันแรกเนี่ยผมได้รับไปแล้ว ผมจำไม่ได้ว่ามันคืออะไร แต่ว่าผมรับไปแล้ว ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นใบทองหรือเปล่า แต่ว่ามันเข้าไปในกล่องข้อความของเราเลยนะครับ หลังจากที่มันถึงจำนวนอัตโนมัตินั่นเองครับผม คือเราก็เล่นไปวิธีเล่นก็ให้คุณผู้ชมกดตรงนี้ครับ หลังจากนั้นมันจะสุ่มจำนวนมาให้คุณผู้ชม ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมอาจจะได้1หรือ2บางคนอาจจะได้3แต่ว่าเมื่อคืนนี้ผมลุ้นผมได้2นะ หลังจากที่ได้ก็มากดข้างล่างตรงนี้ หลังจากนั้นไอ้สล็อตเนี่ยมันก็จะหมุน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 และเราก็จะได้ของวิธีได้ของนั้นเมื่อมันได้แล้วมันจะส่งเข้าข้อความเรานั่นเองครับผม ส่วนอันต่อมานะครับจะเป็นอันที่เชิญเพื่อนกลับมาเล่นนั่นเองครับผมคือไอกิจกรรมตรงนี้แจกของที่ค่อนข้างจะดีเลย จะมีใบทอง2ใบครับผม แล้วก็น่าจะเป็นถุงสุ่มเจมนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมแต่ว่าเพิ่มจำนวนเป็น3ส่วนอันสุดท้ายก็เพิ่มจำนวนเป็น5และจะมีกล่องนี้คือกล่องแรกนะครับผมจะได้8เลยนะครับผมสำหรับใบทอง และก็คัมภีร์ EXP อีก10นะครับผมเป็นคัมภีร์ขั้นสุดท้ายแล้วก็เงินอีก 300,000 นะครับผมคือมันค่อนข้างที่จะดีนะ แต่วิธีใส่ ให้คุณผู้ชมนะครับผมกดไปที่ตรงนี้ และก็น่าจะเป็นการใส่ UID ของเพื่อนที่เล่น 30 วันนะครับผมนับจากวันนี้ หรือไม่ก็นับจากกิจกรรมเริ่มน่าจะเป็นเมื่อวานมั้งถ้าผมจำไม่ผิด นับไปเลย 30 วันและต้องเวลเกิน 50 นะครับผมถึงจะใส่ตรงนี้ได้ แล้วมันน่าจะมีข้อความแจ้งเตือนไปถึงของผู้เล่นอีกคนนึงในการใส่ตรงนี้ ถ้าเขาตอบรับคุณผู้ชมก็น่าจะได้ของในกล่องนี้นั่นเองครับผม อันนี้ที่ผมคิดคร่าวๆนะ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ไงผมขออภัยไปด้วยนะครับผม ซึ่งกิจกรรมตรงนี้ผมคาดว่าน่าจะมีถึงเดือนหน้าเลยนะ แต่ผมไม่รู้วันแน่นอนว่าวันที่เท่าไหร่ เพราะว่าผมดูแล้วผมยังงงๆว่ามันวันที่เท่าไหร่กันแน่นะครับผมเลยไม่ขอระบุแล้วกัน แต่ว่าให้พยายามทำตลอดนะครับ เข้ามาทำเรื่อยๆ ตั้งแต่วันนี้ ตั้งแต่วันที่ผมลงคลิป ตั้งแต่วันที่ 11 เดือนกันยายนนะครับผม ให้คุณผู้ชมเข้ามาทำตลอดเลยนะครับผม โอเคครับผม อันต่อมาจะเป็นหัวข้อที่ 2 ก็คือรูปเค้กตรงนี้เลย หลังจากที่คุณผู้ชมกดเข้ามานะครับผมให้เลื่อนลงไปข้างล่างเหมือนเดิม มันจะมีบอกนะครับผมก็คือ 2 อันนี้จะเป็นสิ่งที่คุณผู้ชมทำอยู่ประจำอยู่แล้วก็คือมาเช็คอินนะครับผมหรือว่ามาเข้ามาในเว็บนี้เข้ามาที่หน้านี้แล้วก็ไปกดหมุนวงล้อ หลังจากหมุนวงล้อเสร็จมันก็จะมี 2 อันนี้ให้นะครับผมให้คุณผู้ชมกดตรงนี้นะ มันจะเป็นการสุ่มไพ่นะครับผมไพ่ตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเอาไปแลกของได้ในอนาคตนะครับผมซึ่งรูปไพ่มันจะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็คือรูปไพ่นะครับผมพอดีผมสุ่มไปแล้ว2ครั้ง ผมก็เลยได้ไพ่พวกนี้มานะครับแต่ว่าตรงนี้ผมยังไม่รู้นะว่าแลกยังไงเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้คุณผู้ชมอีกทีส่วนฟังก์ชันที่เหลือไม่ว่าจะเป็นอันนี้อันนี้อันนี้มันยังไม่เปิดนั่นเองครับผมแต่ว่าถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงให้คุณผู้ชมเรื่อยๆนะครับ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรม2ปีนะครับผมถ้าผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม